Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เขามาทำอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย คือจะไปฟาร์ม minion ให้ได้ว่างั้น เอามายาโอะ นี่เป็นไง จุกเลส เอามา อุ้ยครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกนะ เอาอ่ะ เอาจริงเหรอ ที่มันมาเรียงแฟดเลย อืมอืมอืมโอเคโอเค มันเก็บเงาไว้หนี ปอง เรียบร้อย เมื่อกี้ อ๋อ ผมเห็นยาโอมันแฟดน็อกอัพแล้วผมลอย ผมก็งงว่า ลอยได้ไงวะ สรุปคือสินเฉานะ ที่มันทำผมลอย เลนล่างเหงาเลย เลนล่างไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผมเลยปะวะ โอ้ เอาเป็นว่า ก็ยังดีแล้วกันเออ ไปนั่งคุยกับไซออนสักหน่อยว่าเขามีปัญหาอะไรกับ กับเลนบนหรือเปล่า ขอโทษที่มาลาดครับ รอดมานะ กินละมีแต่คนแรงๆตอนเนี้ย เอา ไม่โดนนี่นะ <laughs> จะเท่อะแต่มันไม่เท่ <laughs> ดาวกระจายสามโดนศูนย์กูกูเครียดเลยเมื่อกี้เนี่ย จะแอคซะหน่อย อันนี้อันนี้เท่อยู่อันนี้เท่อยู่ นั้นเชี่ยอยู่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป อุ้ยเกือบโดนมอนาก้า อ้าวโล่หมด โอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ยังไม่ชิบครับ ตีทันปะ โอ้ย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  อ้าวดิบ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  อะไร นี่ ต่อให้เราไม่ฆ่าก็มีคนมาฆ่าให้อยู่ดี โอ้ โทษนะ โทษนะยาโอะ โอ้โห โอ้ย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 เหี้ย อันนี้แค้นอันนี้เขาแค้นดูทรงแล้วส่วนตัวเลยคือแบบว่าแฟดมาไล่อ่ะ เพื่อนๆไปตีอันธพาลกันละ เรายัง มัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ โอ้ยหลบได้เรียกว่าหลบไม่ได้หรอกเอาเป็นว่ามันวืด เอาว่ะ นี่ เอาอยู่นู่น เอา ทำไมมันระเบิดช้าจังอะ ยาโอไม่เล่นแล้วฮะ ยาโอบอก ดันละ ดันจริงป่ะ ไม่น่าจริง อ๋อจริงแล้วแหละ มินเนี่ยนมีเป็นล้าน สุดยอด